ลาวัดสิมานี่
เอาละครับพี่น้อง
เขาอะไรไปทางไกล ไป
เห็นดำๆเหนียวมาอย่างนี้ครับ ทาปลาแดกทาปลาแดก มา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 ครับ
กูแช่อย่างนี้
ทาปลาแดกทาปลาแดกนะครับ สีดำจังน้อย แต่ว่าก็ได้คือเก่าล่ะพี่น้องเอ้ย ทาปลาแดกทาปลาแดกแล้ว
เราเปลี่ยนไปอีกเนี่ย
หนูนี่โค แต่เสีย
หนูปิ้งแหมๆครับทาปลาแดก
ไม่จังน้อยบ่วะ
มาเบิง มาซิมครับพี่น้อง
หลานมึงบ่กินเลยวะ
กินในดอกเนาะ กินอะไรก็แซ่บนี่กินในดอก
หนูใส่ปลาแดกหอมหอมก็ว่าไปได้ไหม
สุดยอด
ปิ้งหนูนาครับพี่น้องครับ
ห่างไว้สด
ห่างสดๆครับใส่ปลาแดกพี่น้อง เทิงปิ้งเทิงย่างโอ้ย
คนดำ
ของต้องบ่ซื้อคนรอด
มาเด้อพี่น้องครับ
เปื่อย ตัวนี้
มาซิมเบิงครับ
เนื้อมันเปื่อย
มาอยู่มากินครับ มื้อนี้อยู่ที่ครัวจานดำนะครับเนาะ อาหารบ้านๆครับอยู่กับเพจทำมาหากิน หนูไม่สดๆนะครับใส่บ่วงเนาะป๋าเนาะช่วงนี้
ใส่หยังแหน่ครับก็แซ่บ
จะ มักบ่หลายเด้ครับทั่วไปครับขาดบ่ได้ผงชูรสกับเกลือ
ปลาแดกเป็นหลัก
นะครับ
หนูบ้านบ่ครับ
สุดท้ายก็ปลาแดกล่ะครับทาปลาแดกทาปลาแดกนะครับ
เข้าท่า
มันขาดบ่ได้ขาดบ่ได้
บ่ต้องใส่ พริกไทยกระเทียมบ่ต้องใส่
บ่เอาครับบ่เอามันหลายมันหลายพริกไทยกระเทียมเขาย่างไปมันก็ไหม้
บ่เป็นรสบ้านเนาะ
แม่นครับ กินของป่ามันต้องบ้านๆครับของหายากอยู่แล้วนะครับ
ใส่แต่เกลือกับปลาแดก
ว้ายสัวสิได้ปานนี้เนาะ สัวสิหาได้เนาะ
ทั้งอากาศหนาว ห่างกัน
ถือกันคักหลายมื้อนี้ อากาศหนาวๆสิโอ้ยอ่อนซ้อนอีสานพี่น้องเอ้ยนะครับ
มันยำดูได้ยำดูน้ำกัน
ดูดเอา
มันยำบ่ได้
โอ้ยได้อยู่ได้กินเอาเมียกินไปนี่มาปิ้น กองเขามีอยู่นี่ มาครับพี่น้องมากินแล้งนี่ครับ
ได้ไปอ้วน
บ่ได้
เรียกลูกก่อน
เลิกแล้วมันบางทีมันเฮ็ดเข้าไปแล้วมันเป็น
อันนี้หางบ่ครับส่วนหางติ
ขา
โอ้ขา
หางเรียบร้อยแล้ว
อ่า
กินจังหน่อยนะ
โอ้ยเอาครับเอา นี่คือ เพิ่น มองเพิ่นทวงว่าสีใหม่ยังน้อยเพิ่นว่าขันฟดสอดเอาเลยบ่ตะเกาปะ
กดสอดเอาเลย
ฟดสอดนี่ครับว่าฟดสอดนี่เอา คืออิหยังอธิบายให้จะ รุ่นหลังบ่รู้จักว่าฟดสอดมันคืออิหยังปะ
กดสอดก็คือน้ำอยู่ข้างใน ด้านหนึ่งใส่ด้านหนึ่งใส่ฮ้อน
วะ
มันเป็นฟดขึ้นมาทั้ง
คันมีอู้อู้อู้นี่เอาเลยบ่
ฟดสอด
โอ้ยลองมึงนะพี่น้องครับบัดนี้
แซ่บ หวานป้อม
ฟดสอดปุ๊บเอาเลยแสดงขันฟดสอดปุ๊บเขาทาปลาแดกรอบนึงพริกอีกรอบนึงเอาเลย
โอเค ไก่ฟดสอด
<laughs> โอ้ย
ต้นตำรับฟดสอดพ่อใหญ่เวียนบอกตัว หากินพ่อใหญ่สวิต
โอ้ยนะครับ สองตัวสามตัว มื้อนี้
บ่หมด มา
สมอยากเนาะครับเนาะ
อันนี้มันแซ่บบ่
ลงสีบ่ทัน
ท้ายไปกันลืมน้ำลายไปครับโอ้ย
ผู้กินบ่เป็น
มันกินว่าเป็น <laughs> กินเป็นอยู่
คนละอย่างเด็ดคนละอย่าง
ว่ามันกินบ่เป็น
กินเป็นมันแหละ
เป็นครับเป็น นี่เด้อ
กินบ่เป็นก็หากินซะเกิน
ก็กินว่าเป็นล่ะก็ หัดเบิ่งใน YouTube เอา ใครเนี่ยมี YouTube <laughs> พี่น้องเอ้ยครับ
คือบ่ลำบ่
ขาหลังขออนุญาตเด้อนี่ นะครับได้เห็นหน้าจากของเถาะ นี่ครับ ย่างเด้อพี่น้องลองมึงครับใส่แต่ผงนัว กับเกลือครับ ย่างฟดซอสปุ๊บ เอาปลาแดกทาปั๊บ นะครับได้การเลยพี่น้อง
ทางนี้เต็มเลย
ครับ มันต้องไปใส่หลายเนาะ ใส่ทำนี่แหละบ้านๆเขา
รสโคตรยันดำครับเนี่ยรส
เฮ้ยขันบ่เค็มบ่นัวว่ามันคั่วยันดำนี่ป่ะ
จำบ่ลืม
อืม
หมกยังก่อน หมกยังก่อน
เพิ่นแหลมมาไปเหมือน
หมกยังก่อน
มกอันไหน
มันแซ่บ ต้องไปหาบ้าวเท่าหรอกครับ
ฟังเสียงครับ
ไปกินกระเสียบ
<laughs>
ไม่ยากน้ำมัน
เริ่มมีเข่าแสดงว่าเริ่มเอาจริงที่ป๋านี่
เอาจริงนี่แหละเนี่ย
<laughs>
แซ่บกินกับเขายังแซ่บ
ใหม่ๆเนาะครับเนาะ
จงให้จักโตเนี้ยท่านนายก
ฮ้อนๆ
ได้หลายของอ่ะ
โอ้นี่
โอ้ย พอแล้วก็อดไว้ดอกพี่น้องเอ้ยขออนุญาต <laughs> นะครับ มาเด้อมากินปิ้งหนูนาครับ สูตรบ้านๆโบราณครับ ฟดซอดเนาะ
สดหนูพุกหนูพุก
หนูพุกฟดซอดนะครับ
คืออย่างไรสด
ท้าปลาแดกนะครับ รับคลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องไว้ซ้ำนี่แหละครับ พอกันไม่คลิปหน้าครับครับ ทีมงานก็จะนำครับกับเพจทำมา หากินครับอาหารบ้านๆนะครับเตาถ่านอาหารบ้านบ้านเฮา ตามฤดูกาลเนาะครับเนาะ สำหรับมื้อนี้ก็ขอบคุณพี่น้องนะครับที่เบิ่งคลิปจนจบนะครับแล้วก็ฝากกดติดตามกดถึกใจเด้อนะครับพี่น้องสำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ